เพียงชายยังคะ อยากเปิดแล้วเนี่ย เปิดไปแล้วแหละ ที่ฮ่องกง สวัสดีครับ Hi from Singapore Oh Hello Singapore Love you so much. Hi from Germany. Hello Germany. Wow, thank you. ขอบคุณครับ Hola พี่แบงค์ไปไหนวันนี้วันนี้พี่มอสมานอนห้องซ้อมกับพี่เตนนท์ มาห้องซ้อมพี่เตนนท์ครับทุกคนเพราะว่าเราเป็นเพื่อน ดึกมาก ทุกคนคิดว่าแม่แม่จะ โอ้ยสามร้อยคนนี้คือไม่นอนกันเหรอ ขอรู้ได้ไหมว่า แบบแม่แม่จะครบสักห้าร้อยไหม <laughs> นี่บอกพี่ตนว่านี่บอกพี่เตนนท์ว่า
เออ
ถ้าไลฟ์มาคนดูมาเนี่ยมาแม่แม่มาดูห้าร้อยละ
รออยู่อยู่
อันนี้คือสามร้อยอยู่นะ
ใช่ทุกคนถ้าร้อยเราจะได้หลับเพื่อไปพรุ่งนี้
พี่เตไม่น่าถึงเออเริ่มไปนอนกันแล้ว
แมงกี้ไปไหนทุกคนถาม
แบงกี้ไปนอนแล้วครับทุกคน
นอนตีสาม
อันนี้ดึกปะนี่กี่โมงแล้วพี่
ตีหนึ่งสี่สิบเอ็ด
โอ้ยเพิ่งตีหนึ่งเอง Hi from Philippines. Hello. Do you speak Spanish? เอ่อ
Hola hola
เอ่อ Gracias.
Hola เออกาเซียเตียโม
เข้าอยู่เลย เช้าอยู่เลย อ๋อ Hola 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 มาแค่นี้แหละ มาแค่นี้แหละ จะไปนอนแล้ว จะไปนอนแล้วครับ
บอก
MosBank ตัวจริงน่ารักมาก ขอบคุณครับ ไม่ต้องถึงห้าร้อยจะจะไม่นอนเลยเหรอ ใช่ จะจะไปนอนแล้ว ไม่ต้องถึงห้าร้อยนะทุกคนไปละ How was I from อะไรเนี้ย Canada. How are you? Thank I'm good. Okay, finish. Now I uh, want to sleep at my brother.
Yeah.
นอนไหมครับพี่นอนแล้วครับพี่กีตาร์ ให้ถึงห้าร้อยก่อนครับไปนอน นอนเถอะลูก
อืม
แม่เป็นนกเขาแมวแล้ว ใช่จะไปนอนแล้วครับทุกคน แต่ว่าเหมือนมีแม่แม่บอกว่าไลฟ์ไอจีบ้างนะลูก ไอจีล้างแล้วจ้ะ แต่แบบได้ จะไปไลฟ์อยู่ Te amo te amo
พอมอสจะลงปุ๊บคนมา เต็ม
Speak English, yeah, and speak a little bit. Bye. Hi from Paris.
มอสจะไปแล้วคนมาแล้ว
Hi hola.
<laughs> มอสจะไปคนมาใหญ่
เอ้ย มาไหนกันไลฟ์ไหนก็ได้ขอแค่ไลฟ์จริงเปล่า อืม ให้ดูเป็ด สวัสดีครับฮัลโหล te amo Hi bye No อ่ะ บอก bye bye เร็ว bye bye ครับ bye bye ครับ ฝันดีแม่แม่ทุกคนนะครับ ฮัลโหล ป๊าป๊าจะไปนอนแล้วครับ คืนนี้กอดเป็ดใช่คืนนี้กอดเป็ดแทน ฝากพี่ ฝากพี่เตนนท์ด้วยนะทุกคน
สวัสดีครับ
เขาเป็นน้องใหม่ ผมต้องมาดูแลเขา take care เขา นี่
จุน่ารัก
เขาเป็นเพื่อนสนิทผมแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
เพื่อนใหม่มอส
เป็นเพื่อนใหม่ เป็นเพื่อนสนิทแล้ว เดี๋ยวจะไปนอนละ อืม Hello Brazil Hola สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะ thank you for sticker everything นะ อยากเห็นหน้าพี่เตนนท์พี่เตนนท์มาแล้ว
สวัสดีครับทุกคน Hola Hi Interfans
น่ารักปะน่ารักนี่แหละ
คนน่าไหมทุกคนบอก is banky
เขาบอกหล่อมาก ใครปักนะฮะโพอะไรพี่เตนนท์นะ อย่าลืมนะ ห้ามนอกใจนะ
เดี๋ยวนะบอกก่อน
แบบแบบได้แต่อย่าไปนาน แบบแบบไปดูเขาได้แต่อย่าไปนาน โพแฟนมอสหลงเออ ไม่ได้ไม่ได้ห่วงห่วงห่วง How are you? Yeah, I'm good and I want to sleep a little bit.
มาพี่จะส่งของขวัญให้มอสมอสต้องแซบแน่เลยคนเนี้ยพี่รู้
ฮะ
มอสต้องแซบแน่รู้ของขวัญที่พี่ส่งให้
จบ ส้มตำ
<laughs>
Hi, I love you. Wow, thank you so much. I love you อ่ะ Hello, hello.
มอสพี่อยากเห็นสิงโต
Te amo แต่ว่า Hola
<laughs> มอสพี่อยากเห็นสิ
ฉันรักคุณ
มอสพี่อยากเห็นสิงโตอ่ะ
Hola ดูตัวเป็นยังไงอะ
เออพี่ไม่เคยเห็นอ่ะ
พี่เตนนท์ส่งสิงโตเร็ว
ได้เลย
<laughs> หยุดนะ
<laughs>
หยุดส่งก่อนพี่เต
พี่เห็นมอสหิวไงต้องอะไรแซ่บๆไปกิน
โอ้ย thank you for sticker นะครับ
มอสจะสี่ร้อยแล้วว่า
เอ้ย <laughs> อืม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  Bonjour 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 เฮ้ยเสียคนละเนี่ย
มอสจะห้าร้อยแล้วถ้าห้าร้อยเราลงแล้วนอน
Bonjour Bonjour ว้าว thank you so much ขอบคุณมัมครับ <laughs> พี่เต้นมาร้องเพลงโชว์เปล่าเฮ้ยไม่ไม่เก็บไว้ก่อน
กักไว้บ้าง
Hola ฮัลโหลสวัสดีครับ
มอสสี่ร้อยยี่สิบหกแล้ว
<gasps> หาย ดึกแล้วไม่นอนฮะ ดึกแล้วไม่นอนครับ ทุกคน
มอสจะห้าร้อยแล้ว
ฮัลโหล Good morning Good morning everyone. Good morning babe. Good morning baby. Good morning my sister. Good morning mom and good morning brother. In Thailand นะ now tonight กี่โมงแล้วอะ
ตีหนึ่ง
One ก็คือนี่อะไร เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม อะ one พีเอ็ม
พีเอ็ม
Hello Mexico. Oh hola Mexico. Okay now เอ่อ next month นะ I come to Mexico. โอ้ยมามอายาสวัสดีครับ Hello mom
แล้ว มาแล้ว
สวัสดีครับมามโอ้ good evening from Germany. อ๋อ good evening good evening Germany and Italy and France and you.
มิชชั่นมอส
เจียโมเจียโมครับผม โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยไม่ได้มาไลฟ์นานมากตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย ไม่ได้มาไลฟ์นานมากตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่ว่ามาสภาพแบบว่า oh my god look so bad look look so bad อะ
เป็นสายดาร์กมอสห้า
ฟรังทน <laughs> Good evening ฟังทน
ฟังฟรังทน
Hi from Poland. Wow Poland.
พันคนค่อยนอนด้วย
สวัสดีครับ Hi Mod and hello Mod and Bank.
มอส อ่ะ
Hello
มอสใกล้แล้ว
Hello
สี่ร้อยแปดสิบแล้ว
Hello Colombia. Wow I want to go travel everywhere. โอเคว้า from Philippines. Hello Hello Brazil ว้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยตื่นเต้นนะ คนมาเยอะกันจังเลย พักไปนอนไหม ไปนอนกันค่ะ ไปนอนก่อนนะ อุ้ยไปนอนแล้วเหรอ ฮัลโหลเตียโมเตียโมครับโอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นเนี่ย
แฟนอินเตอร์มา เต็ม
Hello from กาญจนบุรี ว้าว เปรูตื่นเต้น ตื่นเต้นคือไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วคนเข้ามาดูเยอะตอนแล้วมันดึกมากแล้วไง
ใช่นี่ดึกแล้วเนี่ย
มันดึกมากแล้วฮะ Do you speak Spanish? Oh, I cannot, sorry. พี่ตื่นเต้นคุณจะไม่ได้นอนนะคะเอออ่าทุกคนพอหอมปากหอมคอจะไปนอนแล้ว จะนอนแล้วเนี่ย ชินจาว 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 Hello from อะไรเนี้ยโอ้ยตายละอืม ว้าว Hello from Brazil, we all love you. Oh, thank you so much. Oh, thank you for sticker. ขอบคุณครับ ตอนนี้ดึกมากนะ แต่ว่าทำไมถึงยังมาดูกันอยู่ แล้วก็งงว่าทำไมเราถึงยังไลฟ์กันอยู่เต็มนี้กี่โมงแล้วพี่เต้
จะตีสองแล้วมา
ตีสองแล้วยังนอนอยู่พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปฟิตเนสนะ เพราะว่าเราต้องไป up กล้ามแล้วก็ไป up นม ให้โตคุยเลยปะ
ได้นะ
ดึกแล้วว่า โอ้ น่ารักมาก
มอต้องพูดว่ากล้ามอกไปอัพกล้ามอกให้ตรง
เราไม่ใช่นมเหรอ
เออกล้ามอก
โอ้ยพี่ขวัญบอกไปนอนเดี๋ยวนี้มามา
<laughs> ไปแล้วไม่มาตาม
จะไปนอนแล้วครับพี่ขวัญนี่เนี่ยพี่
พี่เต้เต็มสิบไปแล้ว
พี่พี่ พี่เตแหละ บอกว่า เออไม่ไม่ให้ไม่ให้นอน
เราปิ่น sample กันลาก่อนนะทุกคน
โอเค ทุกคนมอสไปนอนแล้วนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย everyone, thank you so much.